คืบหน้าข่าวกับผมโยคณากรคงประทีปวันนี้วันเสาร์ที่ 16 เมษายนนะครับสำหรับใครที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนครับที่มีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปท่านจะได้รับเงินช่วยเหลือเพิ่มเติมเดือนละ 50 บาทกับ 100 บาทนะครับคนที่จะได้ 100 บาทก็คือมีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อปีเดิมทีท่านได้รับอยู่แล้วเดือนละ 300 บาทก็เพิ่มเติมไปอีก 100 บาทนะครับส่วนคนที่ได้รับ 50 บาทก็เดิมทีท่านได้รับอยู่ 200 บาทอยู่แล้วก็คือคนที่มีรายได้ 30,000 บาทแต่ไม่เกิน 100,000 บาทต่อปีนะครับทีนี้จะได้รับวันไหนครับ เงินนี้เนี่ยต้องทำความเข้าใจก่อนเป็นเงินตกเบิกนะครับก็เดือนปลายเดือนเมษายนนี้ท่านจะได้รับเงินของเดือนตุลาคมปี 64 และกุมภาพันธ์ปี 2565 หลังจากนั้นเขาก็จะจ่ายให้ท่านเป็นรายเดือนเป็นอีกระยะเวลาทั้งหมด 5 เดือนนะครับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงกันยายนนะครับสำหรับใครที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปท่านจะได้รับเงินเพิ่มเติมในส่วนนี้ส่วนเงินที่จ่ายให้เพิ่มเติมสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะเพิ่มเติมให้พิเศษเป็นระยะเวลา 3 เดือนตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์มีนาแล้วก็เมษา 3 เดือนนี้จะหมดแล้ว นะฮะเดือนนี้เนี่ยท่านก็จะได้รับเป็นเดือนสุดท้ายหลังจากนี้ก็จะได้กลับมาเป็นเท่าเดิมนะครับส่วนการเปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับก็ต้องรอทางกระทรวงการคลังก็จะแจ้งมาอีกทีนึงนะครับว่าจะเปิดเมื่อไหร่อย่างไรนะครับส่วนคนที่จะลงทะเบียนใหม่นะครับก็ต้องเตรียมตัวเอาไว้ให้ดีเพราะว่าเขาจะมีการปรับเกณฑ์ปรับเงื่อนไขใหม่หมดนะครับคนเก่าก็ต้องลงใหม่คนใหม่ก็ต้องลงใหม่เช่นเดียวกันนะครับ